คลิปนี้นะครับเราจะพามาดูรถ camper van อีกหนึ่งคันที่ผลิตโดย Van To Go ซึ่งคันนี้จะเป็นยี่ห้อ Ford รุ่น Transit นะครับ เป็นรถที่มีจำหน่ายมากในท้องตลาดในชั่วโมงนี้ เหมาะสำหรับที่จะเอามาทำเป็นรถ camper van เพราะว่าด้วย โครงสร้างรถที่เหมาะสม ใหญ่ แล้วก็เป็นสไตล์รถตู้นะครับ ขับ ง่ายในตัวเมืองขับได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โจทย์ของลูกค้าที่ให้เรามาก็คือต้องการรถ camper van สักหนึ่งคัน ใช้ camping ได้ ใช้เดินทางได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เดินทาง สามถึงสี่ ท่าน มีเบาะ วี ไอ พี แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นไมโครเวฟ ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ สุขภัณฑ์ ครัว ทำครัวได้ ระบบไฟฟ้ามีแอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฟังก์ชันการใช้งานในรถคันนี้กันนะครับ เริ่มจากข้างบนนี้จะเป็น rack หลังคา ซึ่งเราจะใช้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วย แล้วสามารถขึ้นไปนั่ง take view ได้ ถ้าไม่กลัวตกนะครับ ก็ขึ้นได้ มีบันไดขึ้นให้ด้านข้าง เดี๋ยวเราจะพาดู ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระจก อาร์ วี ของยี่ห้อ Camperland นะครับ กระจกตัวนี้ก็คือสามารถเปิดออกมาได้ มีม่านแล้วก็มีมุ้ง เนื้อกระจกเป็นอะคริลิกสองชั้นนะครับ ข้างในเป็นสุญญากาศ มันทำให้หนึ่งกันเสียง แล้วก็กันความร้อน กันความเย็นได้ จะทำให้เราประหยัดพลังงานในการเปิดแอร์นะครับ อันนี้เป็นกระจก อาร์ วี ถัดมา ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง สำหรับใช้ไฟนอกรถนะครับ อาจจะใส่หม้อหุงข้าวก็ได้ ใส่เสียบพัดลม หรือใช้ไฟฟ้านอกรถ เช่นมี ยู เอส บี ให้ชาร์จแบตเตอรี่ มีปลั๊กไฟ เอ ซี นะครับ มีปลั๊กที่จุดบุหรี่ สิบสอง โวลต์ คือฟังก์ชันก็จะตอบโจทย์สำหรับสายเทคโนโลยี <laughs> นะครับ ก็ใช้ชาร์จอุปกรณ์ได้หลากหลาย น่าจะครอบคลุมหมดแล้วล่ะครับ ปลั๊กตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊ก สำหรับชาร์จไฟเข้ารถในกรณีที่ ไฟหมด แบตเตอรี่ไม่เพียงพอนะครับ หรือไปตามร้านที่เขามีปลั๊กให้ใช้เราก็สามารถใช้ได้ นะครับ ถัดลงมาตัวเนี้ย จะเป็นระบบระบายอากาศอัตโนมัติของรถยนต์ ถ้าเกิดในกรณีที่ห้องที่เก็บแบตเตอรี่เราหรือเก็บอินเวอร์เตอร์ของเรามีความร้อนสูง ระบบตัวนี้จะระบายความร้อนออกมาอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย มัน auto หมดแล้ว ถัดมาก็จะเป็นทางด้านหลังรถ รถรุ่นนี้ประตูสามารถกางได้กว้างนะฮะ ส่วนตรงนี้เราก็ดีไซน์ขึ้นมาใหม่ให้มีที่เก็บของเยอะขึ้น สามารถเก็บสมอ เก็บเชือก เก็บอะไรได้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของสายแคมปิ้งนั่นแหละ เราก็จะมีของเก็บกันเยอะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะครับ จะเป็นห้องเก็บของ ห้องเก็บของเรามีอะไรบ้างเราก็จะไปดูกัน อ่า ก็จะมี มีแบตเตอรี่ มีระบบ safety ต่างๆ มีระบบอินเวอร์เตอร์ แล้วก็มีบอลดับเพลิง มีสายกาวให้ อ่า แท่งกาวเนี่ย ถามว่าใช้อะไร อย่างสมมุติในกรณีที่ใช้ไฟในรถของเราเอง ผ่านอินเวอร์เตอร์เราเองเนี่ย ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าเราไปใช้ไฟที่ลานเนี่ย ไฟที่ลานบางที่อาจจะไม่มีมาตรฐาน เช่น แอล เอ็น สลับกันเนี่ย อาจจะทำให้เกิดไฟรั่วลงตัวถังได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยการตอกสมอบ้าง หนักก็จะเป็นเบา ตอกลงดินแล้วก็ลดน้ำลงไปมันก็ช่วยได้นะครับ ไอ้ที่อาการที่แบบว่าไฟดูดตืดๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มี ก็เป็นอุปกรณ์ safety ที่ทางเราให้ไปนะครับ เก็บได้ ช่องปิดกดล็อกนะครับ เป็นปกติเป็นมาตรฐาน อ่า แวะมาอีกนิดนึง ส่วนตรงเนี้ยเป็นวัสดุ ฟอร์มิก้านะครับ ผิวสัมผัสเป็น สาม สาม ดี จะมีความเว้านูนเหมือนไม้ ถัดออกมาก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ เราก็จะมีสายไฟ มีสาย สายน้ำ อ่า แล้วก็มีสายไฟสำหรับชาร์จรถ สายน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีว่าไว้ทำอะไร อันนี้เราเก็บไว้ก่อน ด้านในเนี่ยสามารถใหญ่พอที่จะเก็บโต๊ะแคมปิ้ง เก็บอุปกรณ์กระเป๋าเสื้อผ้า เก็บเครื่องปั่นไฟ หรือเก็บอะไรก็ได้ครับ <laughs> หลายๆอย่าง โต๊ะแคมปิ้ง เก้าอี้แคมปิ้ง หรืออุปกรณ์ชูชีพต่างๆ หรือที่เราชอบอะครับ เราก็เอามาเก็บได้ เวลาที่เรากดเนี่ยมันก็คือจะล็อกแล้ว ถัดออกมาก็จะเป็นช่อง อ่า ตะกี้เราพูดถึง awning อันนี้เป็นไม้หมุนของ awning นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง awning อีกทีหนึ่ง awning ตัวนี้จริงๆเป็นไฟฟ้า auto นะ แต่ก็จะมีอ่าไม้สำรองให้ในกรณีถ้าไฟฟ้าขัดข้อง ตรงนี้ก็จะเป็นครัว ครัวนอกนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยทำอาหาร แต่ก็อยากจะมีครัวไว้เผื่ออยากจะได้อารมณ์นะฮะ ครัวตัวนี้ก็จะเป็นครัวนอกระบบล็อก ข้างบนเป็นอ่างล้างหน้า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> แก้ไข ข้างบนก็จะเป็นอ่างล้างจานล้างมือนะครับ เล็กๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊ส ครับ ก็เปิดได้ปกติทั่วไป น้ำก็จะเป็นล้างแก้วล้างจานล้างอะไรได้นะครับ ก็ความแรงก็พอสมควร รถคันนี้จุน้ำได้หนึ่งร้อยลิตร ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการอาบน้ำ การทำกับข้าว ล้างถ้วยล้างจานได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะ สำหรับใส่ของได้อีก
อ๋อ
ใส่ช้อนถ้วยชามตะเกียบ
ตัวถังแก๊สนะครับเราใช้ถังแบบไหนก็ได้ใช่ไหมครับที่จะต่อ
ตัวนี้เนื่องจากลูกค้าไม่เน้นทำครัว หนักเราก็จะใช้เป็นพวกแก๊สซาลาเปาสำหรับงานแคมปิ้งครับเล็กๆซึ่งมีความปลอดภัยสูง
แล้วแบบเนี้ยครับสมมติว่าถ้าเราขับรถไปอยู่แล้วมันจะไม่ไหลออกมาใช่ไหมครับ
ไม่ไหลครับเป็นระบบล็อก มันก็จะเป็นล็อกของมันอยู่ครับ ล็อกแล้ว นี่ครับล็อก และอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราเก็บเข้าไปเนี่ย ตู้ตัวนี้ก็จะถูกล็อกอยู่แล้วพอกดนี่ก็คือล็อกแล้วนี่เป็นระบบล็อกถ้าเรากดไปจังหวะนี้คือฝาจะเปิดไม่ได้แล้ว
ฝาเปิดไม่ได้แล้วก็เหมือนล็อกแบบสามสี่ชั้นเลยเพราะว่าก็จะมีสล็อต
ใช่ครับ โอกาสที่จะหลุดนี่น่าจะน้อยมากๆตรงนี้ก็ทั่วไปครับมีช่องเก็บเอาไว้ตากผ้าขี้ริ้วตากอะไรได้แล้วก็เป็นช่องเก็บของ
อืม
เก็บเครื่องปรุงก็ได้นะ แล้วแต่ไปดีไซน์ได้เลยแต่เราทำช่องไว้ให้ ก็วนมาจนถึงด้านขวาของรถนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเติมน้ำก็จะมีกุญแจล็อกนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะน้ำเนี่ยบางทีเราใช้กินใช้แปรงฟันเนี่ยถ้ามีคนเอาอะไรมาใส่มันก็จะไม่ดีกับเราเนาะเราก็จะล็อกกุญแจไว้ ครับส่วนอีกนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใช้น้ำนอกรถตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันเสริมสำหรับใช้งานนอกรถอย่างเวลาเราตัวเลอะมากหรือจะล้างถ้วยล้างจานเราก็จะเอาตัวนี้มาใส่ ใส่เพื่อที่ว่า เราจะได้ใช้น้ำ นอกรถได้ นี่ครับเราก็จะเปิดน้ำเอ่ออันนี้ผมกดให้ดูนะครับก็จะสามารถใช้น้ำนอกรถได้เดี๋ยวลองยิงเข้าไปครับ ในกรณีนี้คือใช้ได้ถ้าจะใช้อาบน้ำฝักบัวก็ดันขึ้นครับมันก็จะล็อกค้างก็จะอาบน้ำได้ นะครับครับอันนี้ก็จะเป็นระบบของการใช้น้ำนอกรถได้ จริงๆเราจะมีจุกแขวนให้ด้วย ติดสำหรับติดกระจกนะครับถัดมาก็ อันนี้ก็จะเป็นบันไดสำหรับขึ้นไป บน rack หลังคาด้านบนก็คือขึ้นไป take view ได้เหมือนที่ผมบอกแล้วก็ขึ้นไปสำหรับ service แผ่นโซลาร์เซลล์เพราะว่ามันมีแผ่นโซลาร์เซลล์บางทีถ้ามีฝุ่นประสิทธิภาพการทำงานมันจะน้อยลง เราก็อาจจะต้องขึ้นไปเช็ดไป service ไปล้างมันบ้างนะครับ ก็ขึ้นทางนี้ได้เลยอันนี้ขึ้นได้จริง ถ้าไม่กลัวตก <laughs> โอเค แข็งแรงนะครับ อ๋อที่เห็นเป็นพัดลมเล็กๆอยู่ตรงนี้ มองเห็นไหมเอ่ยมันอยู่หลังบันได พัดลมตัวนี้ จะเป็นพัดลมที่ระบายอากาศออกจากห้องน้ำ เป็นระบบออโต้ทั้งหมดครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในห้องน้ำอีกทีหนึ่ง ส่วนข้างบนก็จะเป็นกระจก อาร์ วี เหมือนกัน กันความร้อนได้เหมือนกันนะครับ สามารถเปิดมารับลมได้ สำหรับด้านล่างตัวนี้ ก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศของส่วนตู้เย็น คือตู้เย็นจะเกิดความร้อน ถ้าเวลาเขาทำงาน ถ้าเราไม่ระบายความร้อนออกมาข้างนอกเนี่ย จะทำให้ภายในรถมันร้อนนะครับ เราก็จะระบายความร้อนอัตโนมัติออกมาด้านนอก ตัวนี้ก็ไม่ต้องปิดเปิด อัตโนมัติอีกแล้ว <laughs> สำหรับโซนนี้ก็หมดแล้วอะครับ ต่อไปเราจะพาไปดูในรถกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นเบาะ วี ไอ พี ของผู้โดยสารอีกหนึ่งท่าน ก็จะสามารถปรับเอนนอนได้ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า ปรับเอนนอนได้เลื่อนได้นะครับ ด้านข้างนี้ก็มี ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์ชาร์จแบตเตอรี่ได้ ก็สามารถนอนได้ในระดับหนึ่งถ้าเหนื่อยถ้าง่วงนะครับ ในกรณีถ้ามีคนขับรถให้ <laughs> ก็จะเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งของการเดินทางครับ ที่เราไม่จำเป็นต้องลำบาก ผมก็ยังย้ำนะครับว่าการแคมป์อ่ะไม่ต้องลำบากก็ได้ ส่วนตัวนี้เป็นเบาะคนนั่งสามารถหมุนกลับมาได้นะครับ เราก็จะเป็นมันเป็นเบาะไฟฟ้า เราก็กดสวิตช์เลื่อนเบาะไปหน้า เราก็โยกลงนะครับ แล้วก็หมุน มันจะล็อกหนึ่งครั้งก็หมุน เสร็จแล้วก็สามารถปรับได้ เป็นไฟฟ้าก็โอเคนะ นั่งนุ่มดี นั่งคุยกัน <laughs> นั่งปล่อยฉุบกัน <laughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว โต๊ะทานกาแฟหรือโต๊ะทำงานได้ เราก็นั่งกลับมาเนี่ยมันเปิดได้เป็นสองชั้น สามารถวางแก้วเยติได้ วางแก้วกาแฟได้ ก็นั่งทำคอม นั่งทำงานได้ สำหรับช่องนี้เราก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ จากหลังคาเดิมทำขึ้นมาเพื่อให้เก็บของ เก็บผ้าห่ม เก็บหมอนได้นะครับ ตรงนี้ ช่องตรงนี้ก็วางของได้เหมือนกัน เก็บของได้เหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นไมโครเวฟนะครับ ขนาด อืม กี่ลิตรจะไม่ได้ <laughs> แต่ใช้งานได้จริงครับ พวกนี้ใช้งานได้จริงหมด เป็นยี่ห้อซัมซุง ถัดลงมาก็จะเป็นหน้าต่าง อาร์ วี ที่เราบอกว่ามันทำงานยังไง ก็เนี่ยครับ แต่บานนี้เล็ก อันนี้สา- สามารถเปิดได้ เนี่ยครับ เปิดไปดูให้ลมโฟลได้ สามารถปิดได้นะครับ ก็ดึงขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นผ้าม่าน ตึ๊บ ดึงลงมาเนี่ยเป็น อ่า มุ้งลวด ในกรณีที่เราต้องการเปิดให้อากาศเข้า แต่ไม่อยากให้แมลงเข้า เราก็สามารถปิดมุ้งลวดลงมาได้นะ หรือครึ่งๆก็ได้
พอเป็นบานแบบนี้ก็กันฝนได้เลยใช่ไหมครับ
กันได้ เนื่องจากเป็นบานลักษณะบานเปิดขึ้นน่ะ ลมก็จะเข้าได้ดี ฝนด้านบนก็จะเข้าน้อยมาก ส่วนถัดลงมาก็จะเป็นอ่างล้างจานอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้ น้ำแรง ก็อุปกรณ์ที่เราใช้ทั้งหมดอ่ะส่วนมากจะเป็นของอุปกรณ์ทำรถมอเตอร์โฮมทั้งหมด ซึ่งจะคุณภาพดีแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงดังก๊อกแก๊ก ถัดลงมาก็จะเป็นเก๊ะนะครับ เก๊ะพวกนี้ก็จะเก็บพวกของอุปกรณ์จิปาถะถามว่าให้เก็บอะไรเราไม่รู้นะฮะ อยากเก็บอะไรเก็บได้เลย นะครับเป็นรางสไลด์แบบ soft close กดล็อก auto นะครับทั้งหมด อันนี้ก็เก็บพวกจานของไมโครเวฟ
เห็นบอกว่าข้างนอกมีตัวระบายความร้อนของตู้เย็นด้วยตู้เย็นอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เนี่ยครับ ตู้เย็นที่ตะกี้เราดูมีการระบายความร้อนก็คือระบายจากตู้เย็นตัวนี้ ตู้เย็นตัวนี้จะแบ่งเป็นสองช่องที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นช่องฟรีซแล้วก็ช่องอ่าธรรมดาเก็บผักเก็บอะไรได้ ตู้เย็นตัวนี้สั่งงานด้วยโทรศัพท์มือถือได้ลบถึงยี่สิบองศา ก็เครื่องดื่มเย็นเจี๊ยบอะครับ ก็มีแอบซ่อนเขียงไว้เล็กๆเป็นฟังก์ชันนะครับนิดหน่อย เวลาไซส์เราก็ดันเก็บกลับเข้าไปก็ล็อกครับ จบสวย ด้านนี้ก็จะมีผ้าม่านแล้วก็มีบริเวณที่เก็บเครื่องปรุงหรือเก็บไวน์ได้ สำหรับสายบันเทิงอะนะฮะ ผ้าม่านก็เอาไว้เวลาเรานอน ก็จะเป็นส่วนตัวภายในนี้ก็จะเป็นส่วนตัวนะฮะไม่มีใครเห็น หรือเวลาเดินทางไม่อยากให้คนขับรถเห็นเรา ก็ปิดได้ ตรงนี้เราก็จะมาถึงห้องน้ำห้องน้ำก็ สุขภัณฑ์เป็นชักโครกไฟฟ้านะครับ มีระบบระบายน้ำสองรูมีน้ำร้อนน้ำเย็นเป็นก๊อกมิกอะนะฮะ มีระบบระบายอากาศเป็น auto อยู่แล้วเข้าไปเดี๋ยวระบบระบายอากาศทำงานเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะเก็บของเล็กๆแล้วก็เป็นปุ่มกดสุขภัณฑ์นะครับ เป็นห้องน้ำขนาด พอดีพอดีใช้เข้าไปยืนไม่ได้แคบนะก็เต็มตัว เนี่ยเต็มตัวปกติสามารถอาบน้ำได้ ก๊อกตัวนี้ก็จะเป็นก๊อกผสม เปิดน้ำได้เป็นฝักบัว หรือจะเป็นอ่า ก๊อกทั่วไปล้างหน้าแปรงฟันได้นะ เวลาอาบน้ำก็ตามนี้เลย นี่ โอเค จบไปตรงนี้เป็นประตูเลื่อนระบบล็อกแม่เหล็กนะครับ เก็บเสียงเก็บกลิ่นแน่นอนแต่สุขภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ก็ไม่ได้มีกลิ่นรั่วไหลออกมาแล้วนะฮะอันนี้เวลารถวิ่งก็ไม่มีเสียงแน่น
แล้วแบบนี้สมมติว่าเราจะทิ้งของเสียอย่างเงี้ยครับ
มันก็จะเป็นระบบออโต้เราจะสั่งงานผ่านบนรถได้แล้วก็หนึ่งก็คือ ทิ้งในจุดที่เขามีให้ทิ้งเป็นบ่อเกิดที่ลานบางลานจะมีจุดให้เราทิ้งของเสีย อย่างถ้าเป็น black tank เราก็จะทิ้งลงพวกบ่อเกิด ถ้าเป็น grey tank เนี่ยเราเป็นพวกน้ำอาบน้ำล้างจานเนี่ยเราสามารถปล่อยลงสนามหญ้าได้เลย
อ๋อ
ก็เป็นการรดน้ำต้นไม้ไปในตัว
แล้วถ้าเราต้องเดินทางบ่อยๆที่ทิ้งก็ไม่มีมีแค่ปั๊มเราจะทิ้งยังไงครับเนี่ย
เราจะมีถัง
อ๋อ
เขาจะมีอุปกรณ์ อีกชนิดหนึ่งสำหรับเป็นถังสำหรับลากของเสียไปทิ้งตามห้องน้ำ
อืม
สาธารณะหรือตามห้องน้ำปั๊มน้ำมัน
อ๋อ
เราสามารถระบายจากแท้งของเราอะลงถังเคลื่อนที่ได้
อ๋อเป็นเหมือนกระเป๋ารถมีล้อลากเลย
ถูกต้องเดี๋ยวเรามีให้ดู
โอ้
ก็จะอุปกรณ์พวกนี้มีมีหาซื้อได้ทั่วไป
อืม
เสร็จทีนี้เราก็จะมาจนถึงอะไรดีเอ่ยนะ อ๋อ ลูกค้ามีความต้องการ ตู้เสื้อผ้า ใครว่ารถ motorhome หรือรถ campervan ไม่มีตู้เสื้อผ้ามันมีได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเราขนาดย่อมๆ นี่เป็นรางสไลด์ใส่เสื้อสูทได้หลายตัวอยู่ อ่า ก็สไลด์เก็บกลับเข้าไป นี่ตู้เสื้อผ้าใช้งานจริง กดล็อกครับ อ่า อันนี้ก็เป็นระบบไฟ จริงๆ รถคันนี้ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ เยอะ เยอะจนคนทำบางทีก็ลืมๆนะว่าใส่อะไรไปแล้วบ้าง โดยก็ตามหลักอ่ะ ก็จะเป็นของเราเลย ซึ่งถ้าทำจากที่ Van To Go เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะใช้เป็นระบบสัมผัสค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้เป็นจอสั่งงานต่างๆ เป็นแบบทัชสกรีน จอตัวนี้ก็จะเป็นจอที่ถูกเขียนโดย Camperland ซึ่งก็เป็นในเครือของเรานี่แหละครับ เป็นเฟิร์มแวร์ที่ออกแบบโดยคนไทยนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นแท้งบอก ปริมาณน้ำของแท้งต่างๆ อันแรกนี่ก็จะเป็นน้ำดีก็ fresh tank นะครับ grey tank black tank grey tank นี่ก็จะเป็น น้ำอาบน้ำล้างจาน เราจะเก็บแยกเราไม่ปล่อยลงพื้นเลยนะฮะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น black tank black tank นี่ก็เก็บอ ของเสียจากสุขภัณฑ์ ประมาณนี้ คือรถของเราอ่ะจะค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานได้ทุกที่ เพราะเราจะไม่มีปล่อยอะไรไว้ที่พื้นเลย ตรงนี้ก็เป็นระบบปิดเปิด อินเวอร์เตอร์ สั่งงานต่างๆ ปิดเปิดได้หมดนะครับ เวลาที่เราจะระบายของเสียเนี่ย เราก็จะระบายผ่านจอสัมผัสบนรถได้เลย เราไม่ต้องไปดึงอะไรข้างล่างให้มันมีกลิ่นมีอะไรติดเหม็นนะครับ แต่ถามว่า เอ๊ะ ถ้าระบบไฟฟ้าเราล่ม เรายังสามารถระบายของเสียอยู่ได้ไหม ระบบของเรายังยังยังมีรองรับก็คือสามารถ ไปฝัดวาล์วข้างล่างได้แบบแมนนวลได้อยู่ แต่ถ้าเกิดโดยปกติทั่วไปเราก็สั่งงานจากจอ มีฟังก์ชันเยอะเลย โดยทั่วๆไปเป็นจอมาตรฐานที่เราใช้นะครับ ก็เป็นระบบสัมผัสปิดเปิดได้ อ่าอันนี้ตะกี้เรากดทิ้ง black tank นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเป็นเป็นรถใหม่เรายังไม่ได้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นปิดเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น สังเกตว่าพอเราเปิดไปปุ๊บตัวเลขที่จอนี้ดูจอนี้นะครับ ตัวเลขที่จอนี้มันจะติด ตอนนี้อุณหภูมิน้ำนะสามสิบหกองศา แต่อุณหภูมิที่เราต้องการคือ สี่สิบ องศาของการอาบนะครับ จริงๆ ระบบน้ำอุ่นของเราเนี่ยคือระบบ boiler เป็นแรงดันไฟต่ำก็คือ boiler ยี่สิบสี่ โวลต์ ถามว่าความปลอดภัยแค่ไหน ปลอดภัยมากที่สุดเท่าที่จะมีอยู่ในโลกใบนี้ละ เพราะเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ไม่มีการดูดแน่นอน แต่ถามว่ามันช้าที่สุดก็คือถ้าเราตั้งอุณหภูมิจนสูงมากแล้วน้ำลวก อันนี้ก็ก็เป็นตามนั้นแหละครับ <laughs> ถัดลงมาก็จะเป็นจอแสดงผลของระบบอินเวอร์เตอร์ ซึ่งอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะเป็น smart นะครับ รับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ได้ รับไฟจากการชาร์จรถเวลารถวิ่งได้ รับไฟจากการชาร์จไฟบ้านปกติได้ จากเครื่องปั่นไฟได้นะครับ แสดงผลด้วยจอตัวนี้ อันนี้ก็คือเราสามารถปิดเปิดจากข้างบนได้เลยนะครับ จออินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นระบบมอนิเตอร์แบตเตอรี่ รถคันนี้เป็นแบตขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่ร้อย แอมป์ จากที่เรา test ใช้งานโดยทั่วไปเนี่ย เปิดแอร์กลางคืนคืนละสิบชั่วโมงเนี่ยสามคืนเนี่ยไปได้ ถ้าอากาศเย็นๆก็ได้ถึงสี่คืน ในกรณีที่มีแดดมาช่วยบ้างกลางวันนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ มีที่ชาร์จ ยู เอส บี มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับ พอร์ต พี ดี มีปลั๊กไฟสองอัน มีที่จุดบุหรี่ มีระบบปิดเปิดไฟแบบสัมผัสนะครับ ก็คือเหมือนไฟนอกรถ ไฟในรถเนี่ยฮะ เราก็ปิดเปิด dim ได้ โดยการสัมผัสค้างเร่งได้ โดยการสัมผัสค้าง สัมผัสอีกทีปิด สัมผัสอีกทีเปิดนะครับ ตัวนี้ก็ สิบสอง โวลต์ ทั่วไปชาร์จได้ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ก็คือเป็นสวิตช์สั่งงานของระบบ awning ภายนอกเราที่เป็นไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันอีกที ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บรีโมทหรือเป็นที่เก็บวางโทรศัพท์มือถือตอนเราจะนอนได้นะฮะ ปกติชาร์จแล้วก็วางไว้ ชาร์จแล้วก็วางไว้ได้หลายเครื่อง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกเก๊ะใส่ของทั่วไปหรือจะเก็บเสื้อผ้าก็ได้ เป็นเก๊ะขนาดใหญ่อยู่ เก็บเสื้อผ้าได้หลายชุด ถ้าเกิดว่าเราจะพับอ่ะนะฮะ หรือว่าจะเก็บสิ่งของอื่นๆก็ได้เยอะอยู่ คือคอนเซปต์การทำรถของเราก็คืออันไหนที่มีช่องมีอะไรเหลือเราจะใช้ประโยชน์ให้มันได้มากที่สุด ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกอีกท่านหนึ่งที่จะสามารถเดินทางร่วมไปกับเราได้ ก็จะมีเก้าอี้ซ่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย แล้วก็เปิดขึ้นมา ก็จะเป็นเก้าอี้นั่ง อ่า เท่ๆไป ตรงนี้ก็มีโต๊ะอีกตัวหนึ่งนะฮะ เผื่อวางแก้วกาแฟ หรือนั่งทำอะไรกับโต๊ะตัวนี้ได้อีก คอนเซปต์คือทุกที่ต้องมีฟังก์ชันมีประโยชน์ เวลาพับเก็บก็เก็บลงมา เรียบร้อยกดล็อกครับ ทีนี้หลังจากนี้เราก็จะมาดูโซนห้องนอนของเรานะครับ เราก็จะพับก่อนทำเป็นห้องนอน นุ่มที่นอน ดูดวิญญาณชละ ส่วนตรงนี้เราก็จะมีปลั๊กไฟ มีผ้าม่านให้นะครับก็เผื่ออยากนอนจะได้มีความเป็นส่วนตัว ผ้าม่านทึบแสงแน่นอน ก็จะมีปลั๊กไฟสังเกตว่ารถที่เราออกแบบเนี่ยเราออกแบบจากการใช้งานจริงเรารู้อยู่แหละว่าอะไรที่จะต้องมีไฟหรือไม่มีไฟ โดยพฤติกรรมการใช้ว่าคนจะนอนเล่นโทรศัพท์ยังไงเราก็จะมีจุดชาร์จไฟให้ พวกนี้ก็จะเป็นเก๊ะทั่วไปครับ จะเก็บอะไรเก็บได้หมดเลย มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า เนื่องจากรถอะออกแบบจากคนแคมป์จริงอย่างผมเนี่ยเรียกว่าแคมป์มากกว่านอนอยู่บ้าน การออกแบบการใช้ชีวิตในรถเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอุบัติเหตุเกิดในรถเนี่ยง่ายมากๆอย่างการออกแบบของเราเราสังเกตเราจะทำมนหุ้มนวม ตรงนี้จะเป็นฟองน้ำเป็นนวมหุ้มหนัง พี ยู นะครับ เวลาที่เราเผลอไปชน หรือลูกเราอะไรโดดเล่นบนเตียงเนี่ยโอกาสชนพวกนี้มีสูงทุกอย่างเนี่ยเราจะพยายามทำให้มันมนมนทั้งหมด อ่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ safety ให้ได้ดีที่สุดละเท่าที่เราทำนะ เก๊ะจะมีเยอะทั้งสองฝั่ง ส่วนระบบปรับอากาศของเราอ่ะตัวนี้เราลงเป็น Air Higher เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นห้า Pro Plus ก็ บี ที ยู จะสูงกว่ารุ่นห้ารุ่นห้าเขาสังเกตว่าจะเป็นหน้ากากดำแต่ถ้าห้า Pro Plus เนี่ยจะเป็นหน้ากากสีครีม ก็ ความพิเศษต่างจากรุ่นห้าก็คือตัวเนี้ยมันจะสามารถสวิงลมได้ แล้วก็หน้ากากเป็นสีครีม บี ที ยู จะสูงกว่าเดิมหน่อยนึง ตัวนี้เย็นนะครับแน่นอน นอนได้หลายคน พุงเปิดนอนได้หลายคนนะครับเนี่ย สังเกตนี้ผมนอนหนึ่งคนเนี่ย ยังได้สุดมือ ถ้าไม่ไม่สูงมากนะสักร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยยังได้แต่ถ้าร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนี่ ก็น่าจะไม่ไหวแล้วหัวน่าจะชน ส่วนฟังก์ชันลับสำหรับก๊อกที่เราชอบมีให้ทุกคันเลย ก๊อกสำหรับล้างตัวล้างเท้าก่อนขึ้นรถนะก็จะมีก๊อกน้ำมีอะไรให้อยู่เหมือนเดิม <laughs> ของเขาแรง <laughs> ก็จะมีก๊อกปิดแล้วก็มีที่เก็บซ่อนไว้อยู่ตรงนี้นะฮะสามารถใช้งานได้จริงทุกฟังก์ชัน สำหรับ awning นะครับที่ตะกี้เราบอกว่ามีสวิตช์สั่งจากภายในหนึ่งคือเราสั่งจากภายในได้แล้วสองก็คือเราสามารถสั่งผ่านรีโมทได้อีกอย่างเนี้ยสมมุติเราอยู่ข้างนอกเราจะดู awning เราก็สามารถกดรีโมท สมมุติว่าถ้าเราจะหยุด จากกางแค่นี้เรากดหยุดได้ครับเอาแค่นี้ หรือจะเก็บหรือจะกางต่อได้กดอีกมันก็จะกางออกมา ก็คือ awning ที่เราเลือกใช้เป็นระบบ auto สามารถจะกางแค่ไหนก็ได้หรือกางจนสุดถึงสุดมันก็หยุดเองอัตโนมัตินะครับ พอดีเลย ได้เข้าร่ม <laughs> มีทั้งระบบสวิตช์แล้วก็ระบบรีโมท ส่วนทางนี้ก็จะเป็นขา ตั้งแข็งแรง จริงๆแล้วรถแคมป์ของเรา set up ง่ายมากนะครับแค่นี้เสร็จแล้วตั้งโต๊ะก็ camping ได้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่หลงเข้ามารับชมรถที่เราทำกันสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่เพจ Van To Go นะครับผมหรือข้อมูลการติดต่อที่ใต้คลิป บ๊ายบาย